แต่ในขณะเดียวกันเรื่องของการทำความจริงให้ปรากฏนับถอยหลังอีกสองวันก็จะมีปฏิบัติการในการจำลองเหตุการณ์หาความจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมนะคะว่าตกจากเรือไปแล้วเสียชีวิตแล้วใบพัดบาดขาจริงหรือเปล่าเพราะมันไม่มีใครเชื่อ
อืม ครับ
หลักฐานทั้งหมดที่ออกมาก่อนหน้านี้เป็นหลักฐานที่ช่วยกันสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาแล้วทุกคนร่วมกันโกหกหรือเปล่าตำรวจนำตัวคนในเรือไปสอบปากคำถ้าทุกคนสมัครใจกันโกหกหมดเลย
อืม
ไม่มีโอกาสที่ความจริงจะปรากฏได้แต่สิ่งที่คนเขาเห็นก็คือเรื่องของผลการชันสูตรสภาพบาดแผลที่บอกว่าหนึ่งเลยเนี่ยไม่น่าจะเกิดจากใบพัดเรือ
ครับ
แล้วสาเหตุที่คนบนเรือบอกว่าคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือในชุดบอดี้สูทก็เป็นไปไม่ได้อีกคุณผู้ชมคะในวันที่สิบหกมกราคมนี้ที่บอกว่าจะมีการจำลองเหตุการณ์คุณแตงโมตกเรือกันจริงๆเนี่ยเขาบอกอีเวนต์ใหญ่ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีลองเปิดกำหนดการขึ้นมาหน่อย จะไปจัดกันที่โรงแรม River Ride Place นนทบุรีลงทะเบียน เจ็ดโมงสี่สิบห้า แปดโมงมีการแถลงข่าวก่อนด้วย หลังจากนั้น เก้าโมงเช้าจำลองจุดที่หนึ่งค่ะคือที่ท่าเรือโรงแรม River Ride จุดที่สองเป็นท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง แสดงว่าจำลองช่วงเช้านะคะ
อืม
หลังจากนั้นตอนเที่ยงพักรับประทานอาหารก็ใช้เวลา บวกลบประมาณสามชั่วโมงพอเสร็จสับเรียบร้อยบ่ายสามบ่ายโมงตรงจะมีการแถลงข่าวค่ะ
จะแถลงข่าว หลังจากที่การจำลองเหตุการณ์ตกเรือของคุณแตงโมแล้วก็บอกว่าไอ้ตอนตั้งแต่บ่ายโมงไปต้นไปเนี่ยแหละฮะน่าจับตามองว่า เพราะเมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะบอกว่าพอหลังจากที่จำลองเสร็จปุ๊บจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์จะมีการเอาอะไรต่างๆที่เราคนไทยที่ตามข่าวของคุณแตงโมมาตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงตอนนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนบ่ายสองจะมีงานเสวนาหัวข้อความจริงแตงโมตายเพราะอะไรแล้วตอนสี่โมงเย็นก็จบการจำลองเหตุการณ์ตกเรือของแตงโม
ในวันเดียวค่ะก็จะปิดจ็อบเลยเช้าจบเย็นวิเคราะห์เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเอาผลออกมาแสดงคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้หลักฐานใหม่ที่คนถามหาวันนี้คุณอัจฉริยะเดินทางไปให้ปากคำกับทางด้านของเจ้าหน้าที่
ครับ
ดี เอส ไอ นะคะเพราะก่อนหน้านี้ท่านรัฐมนตรียุติธรรมคุณทวีบอกว่าเดี๋ยวมอบหมายให้ ดี เอส ไอ เขาไปศึกษาดู
อืม
ไปศึกษาดูเฉยๆนะว่าข้อมูลใหม่หลักฐานใหม่คืออะไรคุณอัจฉริยะพาพยานวันนี้ไปสี่คนคุณผู้ชมคะสี่คนนี้เป็นพยานใหม่จริงเพราะอะไรรู้ไหมไม่ใช่พยานที่อยู่ในสำนวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ อืม
ไม่ใช่พยานที่ถูกเรียกไปสอบในชั้นศาลแต่คุณอัจฉริยะบอกว่าคนพวกนี้ถือข้อมูลสำคัญที่จะพลิกคดีของแตงโมได้คุณผู้ชมท่านแรกคืออาจารย์หมอธวัชชัย คือจริงๆถ้าจำกันได้เนี่ยอาจารย์หมอธวัชชัยเป็นคนที่ตามคดีของคุณแตงโมตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วก็จะโพสต์เรื่องราวของบาดแผล
ครับ
เรื่องของข้อเท็จจริงผลการชันสูตรอยู่ตลอดและเป็นคนที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยแผลที่ตำรวจเอามาแถลงอ่ะมันเป็นของต่างประเทศนะ
เออ
มันก็เลยเกิดพิรุธนับแต่นั้นเป็นต้นมาคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้ถามว่าหลักฐานใหม่ประเด็นที่สงสัยมีเรื่องอะไรบ้าง พูดตามตรงนะบางเรื่องอ่ะเราเคยได้ยินมาแล้วแต่บางเรื่องเป็นเรื่องใหม่ หลักฐานจะใหม่ไหมเดี๋ยวต้องรอดูแต่ข้อสงสัยบางเรื่องไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนฟังคุณอัจฉริยะดูก่อนแล้วกันค่ะเขาบอกว่าพยานสี่คนวันนี้มีคือผม หนึ่ง สองอาจารย์หมอธวัชชัยสามคนขับเรือชื่อว่าธนวัฒน์แต่ไม่ใช่คนขับเรือในวันนั้น แล้วก็ไม่ใช่คนที่เคยขับเรือของคุณแตงโมที่คุณแตงโมนั่งด้วยแล้วคนที่สี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน จี พี เอส คุณผู้ชมคะบางคนไม่เคยเบิกความในศาลไม่เคยปรากฏตัวที่ไหนมาก่อนแต่มีข้อสันนิษฐานหลายเรื่องซึ่งวันนี้คุณอัจฉริยะพูดเลยว่านี่คือการเดิมพันชีวิตตั้งใจแล้วว่าจะทำคดีแตงโมเป็นคดีสุดท้ายแล้วจะวางมือจากการเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม บอกเลยว่าพอประกาศว่าจะรื้อคดีคุณแตงโมอุปสรรคเยอะมากตั้งแต่เรื่องจะขอไปยืมเรือเขาก็ไม่ให้ยืมเหมือนมีการเดินหน้าล็อบบี้กันจะไปขอกรมเจ้าท่าก็เห็นบอกมีตำรวจไปขู่
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้จะทำให้ข้อเท็จจริงปรากฏให้ได้แล้วบอกเลยนะวันนี้มีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์หลายอย่างที่ขัดกับสำนวนของเจ้าหน้าที่ค่ะ
บอกให้เบื้องต้นเนี่ยวันนี้ เพื่อให้มีการเปิดคดีก่อน จึงนำพยานมาเพียงแค่สี่ปากนะครับก็จะมีผมนะครับแล้วก็มีคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเรือที่เคยขึ้นเบิกความที่ศาลอาญาแล้วก็ เอกเป็นผู้วิเคราะห์นะครับ จี พี เอส แล้วก็ หาความเชื่อมโยง ต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งจะเป็นพยานที่ไม่เคยขึ้นศาลอาญามาก่อนแล้วก็ไม่เคยปรากฏตัวที่ไหนมาก่อนนะครับก็วันนี้ก็เบื้องต้นก็ยังไม่ ยังไม่ได้ให้อะไรมากเพียงเพียงเพียงแค่เปิดหัวนะครับให้ทาง ดี เอส ไอ นะครับรับพิจารณาว่า ในการที่ จะออกเลขสืบสวนสอบสวนเนี่ยทำได้หรือไม่ยังไงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับหัวใจสำคัญคือพรุ่งนี้กับวันที่สิบหกมากกว่า นะครับที่เราจะมีการ จำลองความจริงที่จะปรากฏขึ้นในวันที่สิบหกและพรุ่งนี้เป็นวันซ้อมเนี่ยนะครับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็จะส่งชุดพิยักษ์ทั้งหมดเนี่ยไปร่วมสังเกตการณ์ทั้งสองวัน
นี่เบื้องต้นบอกว่ามีสี่ปากคือตัวคุณอัจฉริยะหมอธวัชชัย คุณธนวัฒน์คนขับเรือผู้เชี่ยวชาญแล้วก็สี่โปรแกรมเมอร์ผู้เชี่ยวชาญด้าน จี พี เอส หาความเชื่อมโยงต่างๆแล้วเท่านั้นยังไม่พอคุณอัจฉริยะบอกว่ามันยังมีพยานที่ผมเตรียมเอาไว้ อีกทั้งหมดยี่สิบปากรออยู่ด้วยถ้าสมมติว่าสำนวนต่างๆมันเข้าไปรอติดตามวันพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ จะไปสังเกตการณ์แล้วบอกวันพรุ่งนี้ วันที่สิบห้าซ้อมสิบหกทำจริงเท่านั้นยังไม่พอคุณอัจฉริยะยังบอกอีกนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วคดีนี้ที่ผมต้องมาลื้อ
อืม
มันไม่ใช่ว่าเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่แต่มันมีข้อมูลใหม่จริงๆที่ตำรวจไม่สามารถตอบคำถามกับสังคมได้อย่างเช่นคุณอัจฉริยะบอกว่าผมมีข้อมูลบางอย่างบนเรือลำนี้ที่นิติวิทยาศาสตร์ไปตรวจสอบจำได้ใช่ไหมที่เอาลูมินอลไปเหมือนกับเอาไปส่องในสถานที่ตามจุดต่างๆของเรือ
ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้คุณอัจฉริยะพูดมาคำหนึ่งผมมีข้อมูล ทีมงานเปิดข้อมูลลักษณะท่านั่งของแตงโมก่อนตกเรือขึ้นมาก่อนก็ได้ฮะ บอกว่าจริงๆแล้วหนึ่งการนั่งเรือแบบนี้ ถ้าสมมุติจะตกไปวันนั้นเองมีเส้นผมของแตงโม หล่นอยู่ที่ข้างเรือหนึ่งเส้น ข้างเรือด้านขวาอีกหนึ่งเส้นแล้วตรงใกล้ๆกับท้ายเรืออีกหนึ่งเส้น ทั้งๆที่ถ้าแตงโมตกเรือไปแล้วเส้นผมของแตงโมจะอยู่ตรงนั้นตรงบริเวณลำเรือได้ยังไง เท่านั้นยังไม่พอเห็นมีการบอกอีกนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าคดีเนี้ย ไม่ต่างอะไรจากคดีบ้านกกอกที่เส้นผมมันจะเหมือนกับคลายปริศนาต่างๆทั้งหมดเท่านั้นยังไม่พอคุณอัจฉริยะบอกว่าให้ไปดูนะ ความเร็วของเรือมันอาจจะมีผล แล้วที่สำคัญคือเรือลำนี้หลังจากเกิดเรื่องเกิดราว มันมีการล้างอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อทำลายหลักฐานไหม
สรุป คือพิรุธเนี่ยหลายเรื่องเขาบอกว่าคนบนเรือพูดไม่จริงเลยสักอย่างเดียว
อืม
เอาแค่ช่วงระยะเวลาที่คุณแตงโมเสียชีวิตคุณผู้ชมคะคุณอัจฉริยะบอกว่าช่วงเวลา ที่อยู่ในสำนวนนะคุณแตงโมตกเรือตอนสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที
ครับ อ่า
แต่คุณอัจฉริยะบอกผมมีหลักฐานสี่ทุ่มสามสิบสองนาทีสองนาทีก่อนที่คุณบอกว่าแตงโมจะตกเรือตายแซนไม่ได้นั่งท้ายเรือ
อ
ผมมีหลักฐานืเป็นกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งที่ตำรวจเนี่ยแอบยื่นให้ผมมา
ม เออ
อันนี้เป็นข้อพิรุธข้อแรกเรื่องที่สองมีการแอบล้างเรือและมีคนแอบเอาเรือออกจากอู่หลังจากที่พวกคนบนเรือค่ะพวกปอโรเบิร์ตกติกกลับหมดแล้วมีการเอาเรือออกจากอู่อีกรอบหนึ่งช่วงประมาณตีสี่ข้อที่สามเรื่องใบพัดอันนี้คือพูดหลายรอบแล้วอันนี้คือข้อมูลเดิมข้อสงสัยเดิมเพราะบอกว่าถ้าแตงโมคือหนึ่งไม่มีทางไปฉี่ตรงนั้นแล้วถ้าตกเรือไปจากตรงนั้นตรงกาบเรือ
อืม
เรือจะไม่ดูดเข้าไปด้านในเนื่องด้วยความเร็วเนื่องด้วยกระแสน้ำต่างๆ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายพิรุธเรื่อง จี พี เอส ที่วันนี้ เห็นบอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญด้าน จี พี เอส มานะคะ และบอกผมก็ดูข่าวผมเอาข้อมูลต่างๆมาประมวลใหม่หมดเลยมีคนโกหกเรื่อง จี พี เอส คุณผู้ชมคะเอาทีละประเด็นก่อนเอาเรื่องวันนี้พยานอีกท่านหนึ่งอาจารย์หมอธวัชชัย
อ้าว ครับ
อาจารย์หมอธวัชชัยวันนี้ให้ข้อมูลสองเรื่องหนึ่งเรื่องเดิมคือแผลที่ขาที่ยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากใบพัดเรืออันนี้เราเคยได้ยินมาละเพราะแผลมันใหญ่เกินไปตรงต้นขาแผลเดียว
อืม
แต่เรื่องที่สองอาจารย์หมอบอกว่าภาพที่สะพานพระรามแปดที่ก่อนหน้านี้แชร์กันมีทั้งอยู่ในโทรศัพท์มือถือคุณกติกคุณกติกอยู่ตรงนั้นคุณแตงโมอยู่ตรงนั้นเป็นช่วงเวลา จริงๆนะลองเปิดภาพที่เขาถ่ายขึ้นมาสิคะ ช่วงเวลาตรงเนี้ยเขาบอกนี่คือภาพตัดต่อเพราะว่าวินาทีที่มีการถ่ายภาพนี้สามทุ่มกว่าใช่ไหมเกือบสี่ทุ่ม
อืม
คุณแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือลำนี้ อมรินทร์ทีวีเคยไปเจอพยานบางคนนะเขาบอกว่าช่วงเวลาที่ที่ถ่ายรูปตรงเนี้ยไฟบนสะพานพระรามแปดอ่ะมันต้องดับแล้ว
อืม
แสดงว่าภาพภาพนี้ไม่ได้ถ่ายที่เวลาตรงนี้น่าจะมีการตัดต่อน่าจะมีการแก้ไขข้อมูลแล้วก็เป็นการสร้างหลักฐานเท็จเพราะฉะนั้นยืนยันว่าเรื่องนี้มันมีลับลมคมในมีเงื่อนงำนะคะอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยฟังข้อมูลให้ดีรวมถึงการจำลองในวันที่สิบหกนี้ด้วยฟังเสียงอาจารย์หมอค่ะ
เคยมี รูปแตงโมชัดๆบ้างไหมครับรูปเดี่ยวหรือรูปคู่ก็แล้วแต่ตรงสะพานพระรามแปดถ้าไม่ใช่รูปคู่ที่เอ่อ ตัดต่ออะ แปลกไหมปกติกล้องต้องหกตัวใช่ไหมรวมถึงแตงโมด้วย แล้วคุณแตงโมเป็นดาราควรจะถ่ายสวยๆเยอะใช่ไหมตรงพระรามแปดคุณเห็นรูปแตงโมเดี่ยวบ้างไหม มีคลิปไหม มีรูปเดี่ยวตรงสะพานพระรามแปดไหมถ้าคนบนเรือหรือทางตำรวจแสดงรูปแตงโมเยอะ เราก็จะหายสงสัยใช่ไหมแสดงรูปแตงโมนี่ง่ายกว่าไหมเนี่ย นะกล้องตั้งหกตัว แล้วเป็นดาราทำไมตรงพระรามแปดไม่มีรูปสวยๆเลยล่ะ
คุณผู้ชมคะคือเขาสงสัยมันมีแม้ภาพเดี่ยวแตงโมที่ถ่ายตรงเนี้ยมีแต่ภาพที่แบบไปซุกอยู่กับคุณกติกแบบนี้เหรอ
อืม อืม
แล้วหลายคนสงสัยทั้งมือทั้งขามันสามารถเอารูปเก่าเนี่ยไปตัดต่อได้ไหม
ครับ
อันนี้คือข้อสงสัยของคุณหมอวันนี้ประเด็นที่สามเรื่อง จี พี เอส ก่อนหน้านี้ข้อมูล จี พี เอส เดิมของเราเนี่ยเราได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญของบริษัทที่รับผิดชอบซอฟต์แวร์
คือต้องบอกแบบนี้ฮะถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อสามปีก่อนนี้ผมก็ต้องรื้อฟื้นความทรงจำเหมือนกันนะนี่คือภาพ จี พี เอส เพราะเรือของที่คุณโรเบิร์ต
คุณปอ
คุณปอแล้วก็เรือของที่น้องแตงโมขึ้นไปนั่งเนี่ยเขาบอกเรือลำนี้มันเป็นเรือที่แพงมาก
อืม
พอเป็นเรือที่แพงมากนั่นหมายความว่าเขาจะมี จี พี เอส ติดตามเรืออยู่แล้วไว้คอยดูเส้นทางว่าขับอะไรกันยังไง